ขอบคุณครับ
แสดงว่าคนที่นี่ชอบจริงๆนะ
ขอบคุณครับ ใครกรี๊ดน่ะขอบคุณครับ
แม่แม่มอบค่าข้าวต้มมัดได้นะคะคนเยอะมากนะคะวันนี้คนเยอะนะคะ
ได้ฮะ ลมรักลมรัก ขอบคุณครับ อาจจะเพิ่งรีบขอเพลงนะเพิ่งร้องได้ไปสองเพลงเองนะครับ
เดี๋ยวมงกุฎกุหลาบผีเสื้อนะคะหัวใจไปพร้อมกับมาลัยออนไลน์นะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ทำไมกดกล้องหน้าเซลฟี่เลยวะเนี่ย เซลฟี่
ขอบคุณแม่ๆในไลฟ์สดทุกท่านนะคะ
อ่า โอเคขอบคุณมากฮะขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ข้างหลังโอเคนะฮะข้างหลังโอเคนะฮะโอเค
ได้อยู่
ออกมาเต้นได้นะครับอ๋อข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหน่าจะโอเคนะครับออกมาขนาดนี้ขอบคุณครับอะไรนะ ไม่นอนเลย
ยิ่งหนูยิ่งหนูขยับไปข้างหน้าหนูก็ยิ่งไอ้นี่กล้องหนูก็ยิ่งซูมไม่ได้เห็นแต่คน
น่ารักที่สุดโอ้ปากหวานที่สุด ปากหวานอย่างนี้น่าคบ
หนูนั่งตรงนี้อะดีแล้ว
ขอบคุณครับ
ภูเก็ตบอกขยับไปขยับไป นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณครับผมครับขอบคุณรางวัลด้วยนะ
หนู พอดีแล้ว
ขอบคุณครับผมแม่
หนูพอดีแล้วแม่จิตรภาห้าร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
หนูพอดีแล้วหนูไปใกล้หนูจะได้เห็นแต่คน
อะไรนะได้ครับเดี๋ยวไปไปทุกฝั่งเลยใจเย็นนะ
หนูอยู่ตรงนี้หนูซูมได้นะคะหนูซูมได้ก็ได้หนูขยับไปนั่งอีกสองแถวหน้า
ขอบคุณครับ ได้เลยฮะ ขอบคุณครับ
หนูว่าอยู่ตรงนี้ดีที่สุดไม่งั้นซูมยังไงก็เห็นคน
ขอบคุณครับน้องวันเสาร์นะ ขอบคุณครับ มาต่อกันเลยจ้ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำไมเน็ตกระตุกบ่อยเน็ตแม่หรือเปล่าจ๊ะคนอื่นเป็นหรือเปล่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอเวลาสามนาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใคร อยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า น้องรู้ไหมน้อ
ไม่สะดุดนะคะไม่เป็นนะคะ
ง ที่รอ
ต้องดูเน็ตของแม่แล้วแหละ
ลา รอวันควันตา ว่า รัก จะขอสมัครเป็นแฟนควันตาจะขอสมัครเป็นแฟนควันตา มีเวลาให้พี่บ้างไหม จะมีเวลา ให้พี่บ้างไหม
ปกติชัดเจนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ อะโททำไมน้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง
ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ด
ต้องขออภัย เพราะว่าอะไรบ้างนะแม่ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตาวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา มีเวลาให้พี่ปีไหน จะมีเวลาให้พี่ปีไหน ครับ ได้เลยถ่ายถ่ายได้เลยนะถ่ายได้เลยได้ถ่ายได้เลย โอ้ทำไมน้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป โอเคนะฮะขอบคุณครับ หรือมีงานหนัก ขอบคุณครับ อาจจะหารัก
คนเยอะค่ะแม่สู่คนเยอะมากค่ะ
เสียจนเป็นไข้
ดูข้างหน้าถ้าดูหน้าเวทีเนี่ย
ขอบคุณครับ ถ้ากลัวใจน้อ
ล้นหลามเลย ล้นเลยค่ะ
ง ต้องขออภัย รอวันควันใจ
มาปาง
ว่า งจริง
เอากุหลาบผีเสื้อไปดิ เอากุหลาบผีเสื้อไปใส่ให้ที
ๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา
ไปเลยตอนนี้แหละ
วันนี้จะนิ่ง
กุหลาบผีเสื้อให้น้องปางเอาไปให้หมด
ไม่กวนควันตา มีเวลา
ให้แม่มาปาง
ให้พี่ปีไหน
ให้แม่ไปแม่เอามาลัยออนไลน์ไป
จะมีเวลาให้พี่ปีไหน
ให้แม่เอามาลัยออนไลน์ไป เดี๋ยวมังคุดค่อยไปเดี๋ยวก่อนมังคุดรอแป๊บหนึ่งนะคะมังคุดแม่แววรอก่อนนะคะเอาของแม่นิตยานะคะของพี่น้ำมนต์ของพี่แอมนะคะแม่ทองพรนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาจบไปแล้วนี่นะ ร้องเพลินไปหน่อย
ร้องเพลินมีต่อด้วย
ร้องเพลินไปหน่อย
ร้องไม่ยอมจบ
ถ่ายรูปหน่อยจ้า